แล้วกูเตี้ยเลี้ยงไม่ค่อยออกแห้งตรงนี้น้องไอ้ตรงกูตีนี่กูตีขึ้นสูง กูตีสูงเมียงกูตีนี่ มึงกูเป็นกูตีกูสูงแค่ไหนวะแล้วกูตีสูง
บ่ได้ บางเจ้าห้องบอกแห้ง บ่ซื้อแม่เจ้ามันบ่ไป
บางทีห้องบางทีห้องตีกันแห้ง มันจะห้าเดียวห้องห้องตีขึ้นหัว ต้องเถีย
ว่าว่าได้
ตีกี่ เลี้ยว เลี้ยวหรือ
มามาคู่ต่อมาเร็ว
มันตีเรากู
เดี๋ยวกูใส่ยังจริงเลย
เร็วไอ้
มาคู่ต่อมาเร็วเร็ว
เอาแบบเดียวไปเบิดเลย
เอาไอ้มันก็คือ
กูแข่งกูไม่เป็นไร เพื่อกับปูน
มาไอ้มามาคู่ต่อมาเร็วเร็ว จอกถอยจอกถอยแม่ไอ้ฟอกับไพ่อะยางเนี่ยนัง เห็นไหมมันครบไหม ไอ้ speed ดีๆก็ไอ้เวลา speed อะมันบ่เรียนบ่หันบ่ทันเขา speed ต้นบ่ดีใครดีวะ เรียนบ่ใครเร็วต้องฝึกก็นี่อีก มามาคู่ต่อมาเร็ว
ไปกันได้แล้วนะมัน
เออมาตอนนี้ไว้กูกู เดี๋ยววะ
เยี่ยมวินเยี่ยมสไลด์สไลด์คางสไลด์คาง
เอาที่จะหมด
แม่มาแล้ว
มาโฟมา สไลด์คางให้ได้โฟสไลด์คาง
ดิบแน่ยังหรอก
บ่ต้องหันหลังบ่ต้องหันหลังถอยเลยถอยเลยบ่ต้องหันหลังเออถอยเลย มามามาคู่ต่อมาเร็ว
จะล่มหรือเปล่า คือว่าคือว่า กูเฮ็ดบ่เป็นเลยกูเฮ็ดขี้ดอกเลย
ความใจ
ถอยยาวถอยยาวถอยยาวมามาคู่ต่อมาเร็ว
ไอ้แล้วมันโดเรียนคือไอ้นั่นเดี๋ยววะ เป็นกั้งขาออกทีไหม
อะไรนั่นอะไรน้องไอ้นั่นแหละจอกจอก ถอยถอย กำลังขาดมามี
ก็เลยโดเอา
เอาไหมเอาไหมคู่นี้เอาไหมไปเอาไหมเร็ว มาเริ่มมาเร็วอีกรอบหนึง
อย่ามาอย่ามา
สไลด์ขางแม่รีไว้สไลด์คางสไลด์คาง จอกถอยเงาเลยยับนั่นนะ
ว่าสมือนี้บ่ค่อยว่อมอ่ะ
ให้มันเร็วกว่ามันล่ะ แม่ที่มันไหนว่าภาพ
เรียมึงเลี้ยวกูกันเลี้ยวต้องกู
กูละเมีย
หาเทียกูละท่อ
มามากูต่อมาเร็ว
มาอย่างวะ
ฉันละท้อ
ฉันละท่อ
มามาคู่ต่อมาเร็วไพ่มาอีกรอบหนึง